สำหรับการสัมภาษณ์นะครับถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ บางทีสำคัญกว่าคะแนนด้วยนะครับ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทาง Easy Eng เนี่ยแล้วก็เห็น achievements ที่น่าทึ่งมากคือบางคลาสเขาติดกันยกคลาส และพี่ก็เลยไปปรึกษากับที่บ้าน เพราะว่าพี่เชื่อว่าการลงทุนกับการเรียนสัมภาษณ์เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้ารั้วมหาวิทยาลัยละ และการลงทุนครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ ได้รู้จักพี่ๆดีๆ เพื่อนๆดีๆ และสุดท้ายคือได้เข้ามหาวิทยาลัยสมใจอยากเลยครับคำตอบของเราเนี่ยมีคำตอบที่รวดเร็ว แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้น อีกทั้งมีคำตอบที่ concise แล้วก็มีคำศัพท์ที่เหมาะสมกับเรื่องที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่ ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นั่นเอง ในชีตของพี่สร้อยเนี่ยจะมีข่าวเด็ดๆ เทรนด์โดนๆให้น้องๆเนี่ยฝึกวิเคราะห์อยู่ตลอดการเรียนเลยนะ หลายคำถามที่ได้ใช้ในวัน mock interview เนี่ยได้ใช้ในวันสัมภาษณ์จริงด้วย นั่นคือดีเลยฮะ ประทับใจในการที่พี่จัดการนักเรียนให้สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นกันเองและอบอุ่นมากๆครับ
เราคิดว่า INTERview เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แบบเป็นไม้ตายถ้าเราพูดไม่ได้เราอาจจะไม่ติดอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราเรียน INTERview ดีกว่า เราเห็นจากรุ่นพี่แบบมาเยอะมากๆเลยที่ติดมทติดแบบจุฬาอะไรเงี้ย จากพี่สร้อยพี่สอนกันทั้งนั้น พี่แบบรู้ว่าแบบเราควรแก้อะไรกันบ้าง คนนี้ควรแก้อะไรตรงไหนมีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง เวลามีการตอบคำถามอะไร พี่ก็ดูอยากให้ทุกคนแบบมีส่วนร่วม พี่ๆดูใส่ใจเด็กนักเรียนทุกคนมาก นอกจากการที่พี่เป็นครูแล้วอะพี่ยังให้ความรู้สึกว่าเหมือนพี่เป็นพี่สาวที่หนูสามารถที่จะแบบไปปรึกษาพี่ๆได้ แล้วพี่ก็จะให้กำลังใจหนูตอบกลับมา พี่เก่งข้อสอบได้ตรงมากค่ะ อะไรมันจะตรงขนาดนี้สุดยอดเลย มันเป็นไปตามที่กรรมการถามหนูเด๊ะๆเลย ถ้าพี่ไม่ถามหนูในวัน mock interview หนูก็คงไม่รู้ว่าวันจริงนี่หนูจะตอบยังไง หนูจะทำตัวยังไงเหมือนกัน ก็รักพี่สร้อยพี่สอนนะ
ว่า INTERview มีผลและมีคนที่แบบคะแนนสูงๆแล้วหลุดเพราะว่า INTERview เนี่ยสร้อยครูสอนเนี่ยเขาสอน INTERview แล้วทำให้แบบคนติดไปเยอะ เราก็ช้าอยู่ใหญ่เราก็ลงสมัครสิครับ บางคนอาจจะคิดว่าแบบมันน้อยไปหรือเปล่าก็ขอบอกแค่ว่ามันแน่นมันแบบมันแน่นมันเข้มข้นมาก เข้มข้นเจ้มจนมาก คือมันไม่เหมือนเลคเชอร์เว้ยทุกคนมันแบบมันคือการคุยกันอะมันคือการแบบเหมือนเราคุยกับรุ่นพี่อะไรเงี้ย ก็คือในคลาสเนี่ยพี่ๆเขาก็จะช่วยไกด์คำถามมาแบบเช่นแบบเออถ้าเป็น BE น่าจะถามประมาณนี้ BBA ถามประมาณนี้ แล้วเราควรที่จะตอบเป็นโครงๆมาแบบอย่างนี้สำหรับใครนะครับที่กลัวแบบว่าเออเรียนเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะไม่ได้พูดหรือเปล่าและไม่จริงนะ บอกเลยว่าไม่จริง ก็คือได้พูดทุกคนมั่นใจ พี่สร้อยพี่สอนเขาก็จะแบบเขาก็จะคอมเมนต์แล้วก็ดึงข้อดีมาอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองอะเป็นแบบเป็น the best version อะของเราเองอะแล้วก็สรุปสถานการณ์ปัจจุบันด้วย ซึ่งไม่ต้องติดตามข่าวเลย ใช่สำหรับคนที่แบบไม่ได้อ่านข่าวบ่อยอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะช่วยแบบสรุปข่าวที่เป็นยอดฮิตสำคัญมาให้ แล้วก็เรื่องของ mock exam อ่ะมันเหมือนจริงมากมัน realistic มาก ก็คือ สัม BE เป็นไง mock ก็แบบนั้นเลย
การทำ portfolio แล้วก็ interview เนี่ยมันสำคัญกว่ามากๆๆจริงๆจะผลงานดีแค่ไหนหรือว่ามีความคิดดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเราพูดไม่เป็นเราก็รู้สึกว่าที่ทำมาทั้งหมดมันก็เท่ากับศูนย์ก็เห็นว่านักเรียนของพี่สร้อยพี่สอนเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนอ่ะมันดูน่าเรียนสุดๆที่สำคัญก็คือแบบใครได้เรียนกับพี่สร้อยพี่สอนเนี่ยคือแบบรู้สึกว่าแบบติดแน่นอนแล้วพอได้เรียนจริงๆอ่ะทุกคน friendly ครูคือแบบทำให้บรรยากาศคลาสน่าเรียนมากขึ้นไม่ได้นั่งฟังอย่างเดียวนะแต่เราจะได้พูดคุยกันมีแต่สาระเน้นๆแล้วก็ได้ฝึกพูดพร้อมกับได้ feedback แล้วก็รู้จุดที่ต้องแก้ทันทีเลยเราได้ฟังคำตอบจากเพื่อนๆด้วยซึ่งมันก็แบบ inspire เราอะแบบได้เรียนรู้มุมมองใหม่จากเพื่อนๆไปอีกด้วยพอได้ mock test กับพี่เขาเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอีกแต่ที่เราตกใจก็คือพี่สร้อยพี่สอนเนี่ยถามเหมือนแม่หมอเลยแม่นมากเขารู้ว่าคำถามไหนจะโดนถามไม่แปลกเลยที่คนเรียนเยอะพี่เขา take care ดีจริงนะแบบทุกคนต้องเรียนจองคอร์สเลย
เรียนไปเถอะอะไรที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การสอบติดให้เราอะก็คือเรียนไปเถอะมีโอกาสก็คว้าไว้ก็โอเค ตัดสินใจเรียนเดี๋ยวนั้นเลยทักเลย พอมันเรียนเป็นกลุ่มแล้วมันจะ work หรอกับการติวสัมภาษณ์ที่มันต้องใช้คำตอบที่แบบมัน unique ของเราเองแบบเนี้ยคือต่อให้มันเรียนเป็นกลุ่ม แต่คือเรียนเป็นกลุ่มนะที่นี้คือหมายถึงว่าเราแชร์ความรู้แบบรับรู้ด้วยกันพร้อมกัน แต่พี่ๆอ่ะเขาจะให้โอกาสเราทุกคนได้ interact ได้ตอบคำถามพี่เขาแบบทีละคนทีละคนเลย ซึ่งคำตอบเราก็จะไม่เหมือนกัน มันก็เป็นการเปิดหูเปิดตานะ แล้วเราก็ได้คิดตามด้วย คือต่อให้มันเป็นซูมอ่ะมันก็ยังรู้สึกสนุกบวกกับชีตแบบเอกสารที่พี่ๆเขาส่งให้อ่ะก็น่าเรียนมากๆแบบมันน่าอ่านมาก มันยิ่งตอกย้ำว่าเราอยากเรียนคณะนี้ เพื่อนๆที่เราเรียนพร้อมกันอ่ะ คือเราก็ไปเจอกันในคณะจริงๆนะแบบเจอแทบจะทั้งหมดเลยอะแล้วเราก็จะแบบ make friend กันก็คือนอกจากจะได้ความรู้เอาไปใช้สัมภาษณ์แล้วก็ยังจะได้เพื่อนใหม่อีกด้วยนะคะ การตัดสินใจเรียนกับพี่ๆอ่ะเป็นอีกหนึ่ง decision ที่อิมรู้สึกว่าเป็น decision ที่อิมทำถูกที่สุดในชีวิตอิมดีใจมากๆที่ได้มาเจอพี่ๆแล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆที่วันนั้นอ่ะอิมตัดสินใจทักไปหาพี่ๆแล้วก็ลงเรียนทัน
และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ interview ซึ่งเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุด เพื่อนก็แบบเออมาเรียนพี่สร้อยพี่สอนไหมพี่เขาแบบสอนดีนะแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองมากๆสำหรับบรรยากาศในห้องเรียนใช่ป่ะหลายๆคนอาจจะกังวลว่ามันเรียนรวมพี่สร้อยพี่สอนจะดูแลทั่วถึงไหมทั่วถึงจริงๆทุกคนอยากให้แบบทุกคนเข้าไปลองจริงๆนะคือทุกครั้งเวลาเราพูดอะไรก็ตามพี่สร้อยพี่สอนตั้งใจฟังแล้วก็ให้ feedback มาอย่างดี นอกจากนั้นก็จะมีการแบบส่งการบ้านนอกรอบพี่สร้อยพี่สอนคะหนูแบบกังวลเรื่อง grammar เนี่ยกลัวพูดผิดๆถูกๆทำยังไงดี พี่สร้อยพี่สอนก็รับฟังแล้วก็แบบคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ตั้งแต่เราเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนมาเนี่ย เรารู้สึกว่าทักษะการ communicate การพูดอะไรเงี้ยของเรามันดีขึ้นมากๆ แล้วพี่เขามีเทคนิคที่เอามาสอนเราแล้วก็แชร์เราอยู่ตลอดเวลาค่ะเป็น aptitude test ซึ่งเราอะโชคดีมากที่พี่สร้อยพี่สอนคอยติวให้ก่อนที่เราจะมาสอบแล้วแบบเราขอกระซิบเลยเถอะว่าแกข้อสอบแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ถ้าให้เทียบระหว่างแบบ mock interview กับ interview จริง เราบอกเลยว่า ถ้าคุณผ่าน mock interview ของพี่สร้อยพี่สอนได้ interview คือแบบชิลมาก เพราะฉะนั้นไปลองดูกัน
ถ้าสมมุติว่าทำคะแนนได้ผ่านเกณฑ์ แต่ว่าคะแนนไม่ได้สูงแบบเกือบเต็มอะไรอย่างเงี้ย ตรง part portfolio แล้วก็ interview อ่ะช่วยได้มาก ๆ เลย การเรียน interview อยากจะพูดว่าสนุกดี พี่เขารีวิวว่าพี่สร้อยพี่สอนเขาดูทุกคนดีมากแล้วเขาก็จะค่อยให้คำแนะนำก่อนเรียนเขาจะมีเหมือนเป็นหนังสือหรือเป็น guideline ให้เราว่าเราต้องพูดอะไรบ้าง ต้องมีอะไรบ้าง ต้องเตรียมสคริปต์แนวไหน แต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะให้ลองพูดทีละคนทีละคนลองแบบคิดเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องตื่นเต้นถ้าเกิดว่าคิดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้feedback เราทุกรอบที่เราพยายามพูดแล้วก็ปรับ ถ้าเราปรับตามที่เขาบอกได้ มันก็จะเป็นข้อดีแล้วก็จะทำให้เรามั่นใจในการพูดมากขึ้น แล้วทุกอย่างจะไปแบบ easy มากๆ วันที่ไปสอบ attitude เตรียมตัวไปเยอะ สรุปพี่สร้อยพี่สอนก็หาแนวมาให้แบบว่าเหมือนเขาจะมีscope มาให้เลยว่าแบบว่ามันจะออกมาแนวนี้ ถ้าเป็นหัวข้อนี้ก็จะเป็นแนวอารมณ์ประมาณนี้เราแบบฝึกตามนี้นะ
พี่ๆทุกคนอะดูแลทั่วถึงมาก พี่ๆแล้วก็เพื่อนในคลาสเนี่ย supportive สุดๆ ไม่ได้รู้สึกเขินหรือว่าเครียดเลยพอไปเรียนจริงๆแล้วอะมีแต่การให้กำลังใจกันตลอด ก่อนที่จะตอบแต่ละคำถามเนี่ยช่วยไกด์ให้เรามีไอเดียที่เป็นของเราเองอะพี่ๆจะไม่ยัดคำตอบใส่เราว่าแบบ
เฮ้ยเราต้องตอบแบบนี้เท่านั้นนะ เราต้องตอบไปแนวนี้ถึงจะถูก
เขาจะช่วยแบบ encourage ให้เราคิดไอเดียของเราออกมาได้เองอะต้องลองมาเรียนดู เพราะว่าแบบมันทำให้เราอะได้มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่าคำตอบที่ออกมาก็คือแบบเป็นตัวเราที่ perfect มากขึ้นนะพอตอบแต่ละคำถามใช่ไหมก็จะมี feedback กลับมา ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เอาไปปรับใช้ได้เรื่อยๆ สิ่งที่ชอบที่สุดเลยเนี่ยคือแบบพอเรียนเสร็จปุ๊บอะมันไม่ได้ได้แค่ความรู้ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันได้ boost confidence ของตัวเองด้วยอะตอนที่เรา mock กับพี่ๆอะคือเราดันได้คำถามเดียวกันกับตอนที่ไปสัมจริงเลย คือพี่ๆอะเก็งคำถามตรงมาก ได้ทั้งความรู้ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับคณะ ได้ฝึกพูดในทุกคลาสเลยที่เรียน แล้วก็ได้เพื่อนในคลาสด้วยหลายคนเลย มันได้พัฒนาตัวเองจริงๆอะคือมันเห็นรู้สึกได้เลย ตั้งแต่คลาสแรกจนถึงคลาสสุดท้ายอะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรียนอะก็ได้แบบพัฒนาขึ้นตลอด ได้กำลังใจเพิ่มขึ้น แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย ไม่เสียดายเลยจริงๆที่มาเรียนกับพี่ๆ เหมือนช่วยไปได้เยอะเลยอะเพราะว่าตอนที่ไปสัมจริงมันก็เหมือนเราได้ซ้อมมาตอน mock แล้วอะมันก็เลยทำให้พูดได้คล่องขึ้น คือพี่ๆอยากจะให้แบบ feedback มีการคอมเมนต์อะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอะไรที่เรายังต้องปรับอีกอะไรที่เรายังต้องแก้เพื่อที่วันที่ไปสัมจริงอะมันจะได้แบบ perfect ที่สุด อีกอย่างหนึ่งคือพี่ๆอะให้กำลังใจดีมากก่อนสัมอะคือตอนแรกเราก็แบบทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวทั้งอะไรแบบนี้ใช่เปล่าแต่ว่าพี่ๆก็แบบคอยพูดอยู่ตลอดเลยว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วเป็นกำลังใจให้อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนสบายใจขึ้นแล้วก็ มีความพร้อมมากขึ้นอะคือวันที่ไปสามจริงนี่พร้อมจนไม่รู้จะพร้อมยังไงแล้ว
พี่สร้อยพี่สอนแบบใจดีมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนก็คือแบบพี่สร้อยพี่สอนจะคอย cheer up ตลอด คอยแบบให้ positive energy ทุกครั้งเลยนะคะ บางทีถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราตอบไปแล้วแบบข้อมูลมันยังไม่เพียงพออย่างเงี้ยพี่สร้อยพี่สอนก็จะเสริมข้อมูลให้ แต่ว่าเหมือนแบบเขาก็อยากจะให้ base คำตอบมัน base มาจากแบบเป็นตัวเรามากที่สุดไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนคำตอบทั้งหมดเลย แล้วก็พี่สร้อยพี่สอนก็คือแบบเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเราแบบบางทีอาจจะมากกว่าเราด้วยซ้ำคำถามของพี่สร้อยพี่สอนในวันที่ mock interview อะก็ไปตรงกับคำถามที่เราโดนถามจริงๆในห้อง interview อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราก็คือแบบตกใจมากแบบขนลุกเลยว่าเอ้ยแบบพี่สอนเขาแบบแม่นมาก ขอบคุณพี่สร้อยพี่สอนมากๆที่จัด mock interview ขึ้นมามันก็คือเป็นเหมือนการแบบเตรียมความพร้อมให้แบบเด็กๆทุกคนก่อนที่แบบเราจะไปลงสนามจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการเตรียมตัวที่เรารู้สึกว่าดีมากแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ
แต่พอได้มาเข้าไปในซูมวินาทีแรกอะนะ คือรับรู้ถึงความแบบ friendly รับรู้ถึงความแบบเอาใจใส่ รับรู้ถึงความแบบอยากจะช่วยเหลือเราตลอดเวลา พี่เขาก็แบบมีเทคนิคให้หลายอย่างมาก พี่เขาจะช่วยเก็บแก้พวกคำอะไรต่างๆพวกนี้ให้มันแบบดูแบบมีความน่าสนใจมากขึ้น มี interest มากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออ การที่พี่เขาช่วยเราขนาดเนี้ยมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากที่พี่สอนแล้วพี่สร้อยให้ไว้ รู้สึกว่าการ mock เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือมันเป็น point ที่ทำให้เราอ่ะมีความมั่นใจมากขึ้น มี confidence แล้วก็จริงแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเพราะเราได้มีการเตรียมตัวแบบจริงๆมาแล้วรอบนึงอ่ะ วันที่เราสัมภาษณ์จริงอ่ะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น พี่ทั้งสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนของผมเลยคนหนึ่งเอาจริงๆเพราะพี่ทั้งสองคนเนี่ย nice มากๆ แล้วก็คือเรามีอะไรเราก็พูดกับพี่เขาได้เลย ไม่ใช่ว่าแบบแค่เรื่องสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมเรามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย พี่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลา
อยากเก่งอังกฤษ อยากสอบติดมหาวิทยาลัย Kru Soi ช่วยน้องๆได้ค่ะ ด้วยประสบการณ์สอนกว่า 10 ปี พาลูกศิษย์นับพันคนทั่วประเทศสอบติดรั้วธรรมศาสตร์จุฬาได้สำเร็จ จัดเต็มเทคนิคการสอนและเคล็ดลับการทำข้อสอบที่ได้ผลจริง มาสอบติดคณะในฝันไปด้วยกันกับ Kru Soi นะคะ